กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ที่เขามารับชมช่องชัยรัตน์ฟาร์มนะครับมื้อนี้ผมสิพามาชมนะ วัวนะครับของชัยรัตน์ฟาร์มนำเขามาใหม่นะครับ อ่าสำหรับงัวตัวนี้นะครับเป็นงัว ท้องนะครับ ท้องได้แล้วนะครับ ประมาณห้าถึงหกเดือนนะครับ ตอนนี้ ก สำหรับงัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวที่เขาไปคนละทางนะครับ <laughs> แต่ว่า ต้นโตดีมากนะครับ ต้นโตดีมากนะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับ กับบ่มีปัญหานะครับ บ่มีปัญหากับ ระบบพันธุกรรมนะครับ ว่าแต่ต้นโตดีครับ นะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับงัวตัวนี้ ถึงเขาบ่งามกะบ่เป็นหยังนะครับ <laughs> กะแต่ว่าหน้างามหูสั้นนะครับเป็นบราห์มันนะครับ ลูกผสม สำหรับ งัวตัวนี้ก็ สีก็แดงดีนะครับกับว่าถือว่าจัดมากนะครับ หนึ่งนะครับเขาของเขานะครับ บ่มีปัญหานะครับ เรื่อง แข้งเรื่องขานะครับ แข้งขาดี นะครับ แข้งขาดี ตัวนี้นะครับท้องประมาณ ห้าเดือนสิเข้าหกเดือนนะครับผสมกับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งนะครับ ผสมกับพริกแดงนะครับ พริกแดงเออกระทิ่งแดงนะครับ เอส เค ห้าสามห้านะครับ ของวิไลฟาร์มนะครับ ก็ ผสมพอดีอยู่นะครับก็ดีสุดยอดคือกันนะครับ ก็เนื้อหนังมังสาดีนะครับลึงก็ดีนะครับ ลึงหรือว่าชีสนะครับ ถือว่าใส่ได้เลยนะครับก็ดีเลยนะครับ เต้านมก็มีสีเต้านะครับ ความความสูงก็ประมาณร้อยห้าสิบกว่าแน่นอนครับตัวนี้ นะครับ ถือว่า ใส่ได้นะครับงวดตัวนี้ แข้งขาไม่มีปัญหานะครับก็ รับประกันตำหนิให้แต่ว่าเขา บ่คือกันนะครับ <laughs> เขาไปคนละทางแต่ก็บ่มีปัญหาเรื่อง ต้นโตครับ ว่าแต่ต้นโตดีครับใส่งานได้หมดคือกันครับ <laughs> ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์หกสองนะครับ หนึ่งสองสามเจ็ดหกสี่เก้านะครับ ก็ โทรมาต่อรองราคาได้นะครับตัวนี้เปิดราคาที่ หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับ เรื่องต้นโตดีหมดครับ แต่เขาไปคนละทางนะครับ ว่าแต่ต้นโตดีครับพ่อแม่พี่น้อง ซื้อไปเก็บ ไปไว้เป็นแม่บอกนะครับ ลูกงามแน่นอนครับ เพราะว่า เมียจังสีแล้วใจลูกว่าผิดหวังแน่นอนครับ ใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับบ่แม่นงัวเฟรมน้อยนะครับ ก็งัวตัวนี้ก็อยู่ที่บ้านดงสว่างนะครับอำเภอสมาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านใดอยากมาชมตัวจริงก็มาได้นะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ หนังมังสาดีนะครับ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ผมก็มาถ่ายให้พ่อมีพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งอยู่ที่ Facebook นะครับ เพจช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ ก็ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ